กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง HEDA นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำการนะคะ แนะนำนะคะในส่วนของกิจกรรมดีๆเนาะนะคะ ก็ใครที่ยังไม่ได้อัปเดตเกมนะคะ สามารถเข้าไปอัปเดตได้แล้วนะคะ อัปเดตได้ทั้งเอ่อเวอร์ชันเอ่อของ iOS แล้วก็ Android แล้วนะคะ ก็เป็นโหมดใหม่เนาะนะคะ เป็นธีมเอ่อ ฟุตบอลนะคะ เมื่อเราอัปเดตมาเราก็จะได้หมวก รายวันนะคะฟรีนะคะ ก็สามวันนั่นเองนะคะ เป็นหมวกอันนี้เนาะนะคะ เอ่อแล้วก็ที่จะเพิ่มเข้ามาเนี่ย แล้วเราคิดว่ามันน่ารักมากๆ แล้วก็ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของอันนี้นั่นเองนะคะ Exclusive Treasure นะคะ ก็ เป็นอะไรที่เป็นครั้งแรกเลยมั้งที่เรารู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับการเติมเกมมากๆนะคะ ทั้ง ชุดนะคะ แล้วก็กระทะนะคะ แล้วก็กระเป๋าเนาะนะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าเรามองว่ามันน่ารักมากนะคะ อาจจะเป็นส่วนตัวเราด้วยแหละนะคะ เป็นแบบแนวแนวแปดบิตอะไรพวกนี้นะคะ น่ารักมากนะคะ กระเป๋าก็ไม่ได้ใหญ่เทอะทะนะคะ อันนี้เป็นเลเวลสามเนาะ เลเวลสอง แล้วก็เลเวลหนึ่งนะคะ น่ารักมาก แล้วก็อันนี้จะเป็นร่มนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะไป เอามาให้ได้นะคะ เรามองว่าในอนาคตอาจจะตามหากันเยอะก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ก็แล้วแต่คนนะคะ ส่วนที่เป็นบัตรแรกก็มีตามนี้เลยนะคะ ซึ่งเรามีแล้วหมดแล้วนะคะอ่ะต่อมานะคะก็จะเป็นในอีกหนึ่งกิจกรรมซึ่งก็จะเป็นในกิจกรรมอันนี้นะคะอ่า Matrix นะคะอ่าเป็นเหมือนกิจกรรมสุ่มชุดแดงอะทุกคนนะคะ ก็เราไม่แน่ใจว่ามีถึงวันไหนนะคะ เพราะว่าเวลาเราพยายามมองหาเวลาที่บอกแล้ว แต่เราหาไม่เจอนะคะ แต่ว่าเขาจะรีเซ็ตทุกครั้งนะคะเอ่อทุกครั้งก็คือ หนึ่งสัปดาห์เนี่ยจะรีเซ็ตนะคะหนึ่งที กิจกรรมเนี่ยนะคะก็จะมีชุดแดงต่างๆที่เคยเข้ามาแล้วแหละนะคะ ก็หลายๆคนที่อยากตามหานะคะ ก็มาให้จับจองได้อีกหนึ่งครั้งนะคะ อย่างเช่นสูทขาวเนี่ยเราเห็นคนตามหาก็เยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็ของข้างในก็ตามนี้เนาะนะคะ ก็อันนี้เนี่ยนะคะตราเมทริกก็คือเป็นตาระดับแบบ ตาของแดงอ่ะก็ว่าได้นะคะ เราสามารถเอามาแลกได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ ในการแลกเนี่ยนะคะก็จะเป็น สี่สิบ ครั้ง ได้รับ แน่ๆหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ในทุกๆสัปดาห์เนี่ยก็จะได้ ยี่สิบห้า ครั้งได้รับหนึ่งอันนั่นเองนะคะ ก็ยังไงก็ลองไปสุ่มกัน แล้วก็ หนึ่งวันสัปดาห์ครั้งแรกของสัปดาห์เนี่ยจะใช้แค่ ห้า ยู ซี เท่านั้นเองนะคะ ก็ยังไงก็ลองไปสุ่มกันเนาะสำหรับใครที่อยากได้นะคะ แต่เราไม่อยากได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะสุ่มให้ดูหนึ่งครั้ง อ่ะ มันก็จะมาประมาณนี้นะคะ ก็ยังไงก็ลองไปสุ่มกันนะคะสำหรับใครที่อยากได้เนาะนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะเป็นอีกอันนึงที่วนกลับมารอบที่เท่าไหร่แล้วเราจำไม่ได้นะคะ นั่นก็คือในส่วนของชุดสับปะรดนั่นเองนะคะ ก็มาในกล่องของ PUBG Lucky นะคะ ก็มาพร้อมกับปืน เอ็ม สองสี่ เนาะนะคะ ที่เป็นตัวนี้นั่นเองนะคะ ก็เป็น ห้า เลเวลนะคะ ก็ ก็อืมไม่รู้ว่าโอเคไหมแหละนะคะ แต่ว่าเรามีหมดแล้วอะชุดไม่ว่าจะเป็นชุดสับปะรดชุดไอ้นู่น เอ่อ เพชรเพชรนะคะ แล้วก็ชุดไอ้มะนาวอะนะคะ ที่เป็น พี ดี พี ชุด พี ดี พี เนี่ย เรามีหมดแล้วนะคะ แต่สำหรับกล่องนี้นะคะ เขาการันตีด้วยนะนะคะว่าเราสุ่ม สุ่มครบ ห้า ครั้งก็จะได้แว่น สุ่มครบ สิบห้า ครั้งได้ทรงผม สุ่มครบ ยี่สิบห้า ครั้งเนี่ยได้ชุดอันนี้ไปเลยนะคะ ก็ใครที่ตามหาก็ลองดูนะคะ ส่วนกล่องนี้ที่ไม่ได้ทำคลิปนะคะ เพราะว่าเราเผลอไปกดสุ่มนะคะ แล้วบังเอิญเราได้หมวก เราก็เลยไม่สุ่มแล้วกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เออไหนๆก็อัปเดตมาแล้วเนี่ย สามารถแต่งของแต่ง เอ็ม โฟร์ ได้เลยนะคะ โดยที่จะเสีย ยู ซี นะคะ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าสุ่มให้ดูสัก สี่สิบห้า กล่องเนาะว่า เอ็ม โฟร์ จะออกหรือเปล่านะคะ อ่ะ สิบ กล่องแรกนะคะ อ่ะ ไม่ออกนะคะ เป็นปกตินะคะของกล่องคลาสสิกอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำใจให้ชินนะคะ หมุนไหม ชึบ โอเคนะคะ ได้เป็นในส่วนของหมวกปีศาจอันนี้นะคะ ก็คือเป็นเพิ่ม rate drop นั่นแหละนะคะ ไปกล่องที่ สามสิบ ค่ะ เงียบนะคะ กล่องที่ อ่า เราขอกดทีละกล่องบ้าง จึ๊บ จึ๊บ โอเค สามแล้ว ต่อไป กล่องสุดท้ายถ้าเป็นสี่ โอเคนะคะ ก็ นั่นแหละนะคะ มา สิบ กล่องสุดท้ายนะคะ มาลุ้นกันขอให้ได้ของชมพู สักหนึ่งอัน ก็ยังดี ชื่อ โอเค ไม่ได้อะไรเลยนะคะ สำหรับ สี่สิบ กล่อง ห้าสิบ กล่องนี้คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเนาะนะคะ ก็ยังไงก็ลองไปสุ่มกันนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ เอ็ม โฟร์ น้ำแข็งนะคะ ก็ภาวนานะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ได้ เอ็ม โฟร์ น้ำแข็งในเร็ววันนะคะ ก็สำหรับเราเนี่ยก็ อืม ได้มาแล้วเราโชคดีมากๆที่เราได้มา หนึ่งร้อยห้าสิบ กล่องมั้งตอนนั้นที่สุ่มนะคะ แล้วก็เมื่อเราอัปเดตมาเนี่ยนะคะ ทุกคนเราสามารถที่จะ แต่งของแต่ง เอ็ม โฟร์ ได้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปอัปเดตแพทใหม่กันนะคะ แพท สองจุดสาม เนาะนะคะ ก็คือเราลองคำนวณมาแล้วนะคะว่าถ้าเราซื้อหมดทุกอันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลายปืนนะคะ เอ่อ สโคปนะคะ ที่มีอยู่ ห้า อันเนี่ยนะคะ แล้วก็แม็ก แม็กนะคะ แมกกาซีนเนาะ อีก สาม อันนะคะ แล้วก็ท้ายจับ สาม อันนะคะ แล้วก็พันท้ายเนี่ย หนึ่ง อันเนี่ย สรุปรวมแล้วถ้าเราซื้อทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็จะตกอยู่ราวๆ หนึ่งหมื่นสาม เอ้ย ไม่ เออ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ยู ซี นะคะ ถ้าจะซื้อทั้งหมดนะคะ เราจะใช้อยู่ทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เอ่อ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ยู ซี นั่นเองนะคะ ก็ตกตีเป็นเงินไทยเนี่ย ก็ราวๆประมาณ สามพันห้าร้อย สี่พัน ประมาณนั้นนะคะ ประมาณนั้น สี่พันห้าร้อย นะ ประมาณนั้นนะคะ ก็จะได้มาเนาะนะคะ ก็ในอนาคตเราหวังว่าพวกโจ๊กเกอร์หรือว่าปืนต่างๆเนี่ยนะคะ จะสามารถซื้อของแต่งได้เช่นเดียวกันนะคะ ยังไงก็รออัปเดตแล้วกันเนาะนะคะ ขนาด เอ็ม โฟร์ น้ำแข็งยังมาเลยนะคะ ปืนอื่นๆก็น่าจะมาเช่นเดียวกันเนาะนะคะ ก็วันนี้ก็มาแนะนำกิจกรรมคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้เนาะนะคะ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีค่ะ